สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับร้านผักผลไม้สดดอยอ่างขางนะครับ วันนี้เราจะพามาดูนะครับ กระบวนการขุดรากซูนะครับ วันนี้ที่เรามาขุดนะครับ เป็นเดือนมกรานะครับ ซึ่งเจ้ารากซูนี้นะครับ มีตลอดปีนะครับ จากเดือนมกราไปนะครับ ก็จะเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะครับ ก็ใบพวกนี้อาจจะยังไม่มีนะครับ นี่ก็จะเป็นกระบวนการในการขุดนะครับ ก็จะขุดข้างบนและข้างล่างนะครับ เพื่อที่ขุดออกมารากจะได้ไม่เสียนะครับ นี่ จากที่เราขุดได้นะครับ ก็จะเข้าสู่กระบวนการนี้นะครับ ก็จะเอาแบบรากที่แห้งๆนะครับ หรือว่าที่เสียๆนะครับ ออกไปนะครับ เพื่อบรรจุถุงให้ม้าขนออกไปนะครับ นี่ ลูกค้าคนไหนนะครับ ที่ยังไม่รู้นะครับ เจ้ารากซูนี้นะครับ ในคลิปนี้เลย คือเจ้ารากซูนะครับ มีสรรพคุณทางยาหลายชนิดมาก และเจ้ารากซูนะครับ จะจัดอยู่ในกลุ่มของกุ้ยช่ายนะครับ กลิ่นจะคล้ายๆกับกุ้ยช่ายพวกนี้นะครับ แต่ก็รากสวยๆประมาณนี้นะครับ เราสามารถไปประกอบอาหารได้หลายเมนูเลย แต่เมนูทางร้านแนะนำนะครับ เป็นต้มกับกระดูกหมูนะครับ ซึ่งจะอร่อยมากนะครับ ก็เวลาดมกลิ่นอาจจะแรงๆหน่อย ถ้าเวลาต้มออกมาหรือว่าประกอบอาหารออกมานะครับ กลิ่นจะละมุนละมุนนะครับ และเจ้ารากซูนี้นะครับ ยังเป็นยาชนิดหนึ่งด้วยนะครับ นี่ และใครที่สนใจนะครับ ก็จะพรีออเดอร์นะครับ สั่งมาออเดอร์เท่าไหร่ขุดเท่านั้นนะครับ อันนี้คือจะขุดให้พ่อค้าแม่ค้าคนกลางนะครับ วันนี้เราก็มาขุดเยอะหน่อย ถ้าใครที่อยากลองสักโล 2 โล เราก็ยังมีขายนะครับผม เพราะเดือนนี้ไปนะครับ จะมีเจ้ารากซูนะครับ แล้วก็รอติดตามนะครับ จะมีผักผลไม้เช่นท้อพิษหรือว่าลูกหงายพวกนี้นะครับ ตามกันมานะครับ ตามฤดูกาลเลยนะครับผม วันนี้ทางร้านก็พามาดูบรรยากาศในการขุดรากซูนะครับ เพียงเท่านี้แล้วนะครับ และใครที่สนใจนะครับ ทางร้านก็มีขายนะครับ ตามที่บอกนะครับ พรีออเดอร์นะครับ นี่ คือเราไม่ใช่จบแค่กระบวนการนี้นะครับ เราต้องผ่านการล้างอีกรอบนะครับ ซึ่งเราจะขนใช้ม้าในการขนนะครับ ย้ายกลับบ้านแล้วก็ทำการล้างอีกรอบหนึ่งนะครับผม เพื่อที่จะถึงมือ เพื่อที่จะส่งตรงถึงมือลูกค้าได้นะครับ นี่ ลูกค้าไม่ต้องล้างเองนะครับ นี่ ก็ต้องขอจากลาเพียงเท่านี้แล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ